ะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีแต่ มีชื่อเยอะกว่านี้เนาะขอขอบคุณคุณเคเค ขอขอบคุณคุณ ชื่ออะไรอะ ร่างสองของคุณเคเคเนาะขอขอบคุณมาก ๆ เลยเด้อจ้ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตุ๊กไม่ได้เอ่ยนาม เพราะว่าสมองเบลอค่ะจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่จะพยายามจำเด้อจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากระดาษมาจดไว้เลย มันจะได้จำได้ มันจะได้พูดได้ว่า ใครมาเยี่ยมเราบ้าง แต่ยังเนี่ยมันเลื่อนหา เจอไม่หมดจ้ะ น้องไอ้บอกว่า รอยยิ้ม รอยยิ้มไม่มีเลยพี่ตุ๊กจะยิ้ม รอยยิ้มไม่มีเลย พี่ตุ๊ก ยิ้มจ้ะยิ้ม <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณจ้ะขอบคุณ <laughs> มันนึกไม่ออก มันนึกชื่อไม่ออก ยิ้มจ้ายิ้ม สู้จ้ะสู้สู้ คุณเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปทำงาน คุณวีน่า พี่แล้วคุณวีน่าด้วย ขอบคุณคุณวีน่าด้วย พี่จีน่า เดี๋ยวไอซ์โทรไปหาเด้อ คุณพี่โจโจ้10บัญชีกี่ เอากี่ขวดมาให้หมด มีการสั่งขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ขอบคุณมิริก thank you มิริก thank you so much thank you thank you ขอบคุณจ้า thank you so much ขอบคุณจ้าเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจตุ๊ก เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนทำชั่วโมง แล้วก็คนที่ทำชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังใจจากเราก็ต้องมีให้เขาอีก ดูโฆษณาดูอะไรให้จบเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะรักกันเอาไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย อย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยเด้อจ้าเด้อ ในช่องตุ๊กก็จะมีแต่ความสนุกความสนาน จะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจเด้อจ้าแต่บางที่มันก็กระทบกระทั่งอะไรกันนิดหน่อยมันก็เจ็บมันก็ปวดเนาะเพราะว่าเราอยากเป็นช่องที่สนุก เราไม่อยากมี ปัญหากับใครเราก็ พยายามทำให้มันดีที่สุด ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแสงหิ่งห้อย สวัสดีครับ คุณตุ๊กลูกสาว ลูกสาวน้องไอซ์ อ้ายจริงๆเหรอ ลูกสาวแม่ไอซ์ ลูกสาวแม่ไอก็มา <laughs> ขอบคุณจ้า ลูกสาวแม่ไอขอบคุณจ้า นี่นี่พี่เป็นซี่ นี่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 พี่ตุ๊ก เป็นพี่สาวของแม่ไอซ์ แล้วมีพี่ตะวันเป็นพี่สาว ของแม่ไอซ์ด้วยนะจ๊ะ มีสามคนค่ะ แก๊งสามสลึงเด้อน้องแสงหิ่งห้อย แก๊งสามสลึงจ้า ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้า พี่หนวดไปแล้วมั้งเนี่ย พี่หนวดน่ะ อ่านให้ดีๆ พี่ตุ๊ก สวัสดี คุณตุ๊ก ลูกสาว ไอซ์ เอ้า <laughs> อ่านผิดเช่นเคย สวัสดีคุณตุ๊ก ลูกสาวไอซ์ค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้า อ่านผิดขอโทษเด้อจ้าขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แสงหิ่งห้อยบอกว่า พ่อเองลูกสาวไอซ์ <laughs> โอ้ยแสบไหมแสบแสบลูกตอน ลูกไอ้นี่แสบมาก ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณเด้อบ๊ายบายเด้อจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่เด้อจ้า5 ชั่วโมงอีกเหมือนเดิมจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะจ๊ะ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วเรื่องเพลงลูกเนยตุ๊กก็จะเปิดทุกวันนะจ๊ะ ถึงจะไม่ได้ดันหน้าบ้านแต่ดันหลังบ้านนะคะ ทุกวันจะมีเพลงของน้องเนยในไลฟ์สดของตุ๊กโปรตุเกสนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทุกคนค่ะ คุณบิ๊กโบคุณรำพึงรำพันทุกคนเลยค่ะบ๊ายบาย ว้าววันนี้ดีใจค่ะ